สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่น่าทึ่งมาก ๆ นั่นก็คือ Hyper Personalization ครับผม มันคือกลยุทธ์การตลาดที่ใช้ AI มาสร้างประสบการณ์ที่มันรู้ใจเราซะจนน่าตกใจเลยแหละครับ เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ แบบว่ากำลังนึกถึงอะไรบางอย่างอยู่ดีๆ ปุ๊บ โฆษณาสินค้าชิ้นนั้นก็โผล่ขึ้นมาบนฟีดเฉยเลย เหมือนกับว่ามีคนอ่านใจเราได้ยังไงอย่างนั้น ซึ่งผมจะบอกให้นะครับว่า มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยแม้แต่นิดเดียว ไอความรู้สึกเหมือนโดนอ่านใจที่ว่าเนี่ยแหละครับ จริง ๆ แล้วมันคือกลยุทธ์ทางการตลาดที่ทรงพลังมาก ซึ่งเขามีชื่อเรียกเท่ ๆ ของมันว่า Hyper Personalization ครับ ถ้าจะให้นิยามแบบชัด ๆ เลยนะ Hyper Personalization เนี่ย มันไม่ใช่แค่การตลาดแบบรู้ชื่อเราเฉย ๆ นะครับ แต่มันคือการใช้ข้อมูลแบบสด ๆ ร้อน ๆ หรือ Real Time มาผนวกเข้ากับพลังของ AI เพื่อสร้างประสบการณ์ที่มันใช่ที่สุดสำหรับคนคนนั้นในจังหวะนั้นจริง ๆ ครับ พอเอามาเทียบกันแบบนี้ โอ้โห เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ คือถ้าเป็นแบบเก่านะครับ personalization เนี่ยก็จะเหมือนคนที่รู้จักแค่ชื่อเรา แต่อันใหม่ hyper personalization เนี่ยมันก้าวไปอีกขั้นเลยครับ มันใช้ AI เข้ามาวิเคราะห์ข้อมูลแบบลึกสุดๆ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่มันพิเศษจริง ๆ เป็นแบบ1ต่อ1ที่ไม่มีใครเหมือนเลยครับ ประโยคนี้สรุปได้ดีที่สุดเลยครับ มันคือความแตกต่างระหว่างการที่แบรนด์แค่รู้จักชื่อเรา กับการที่แบรนด์เข้าใจเราณโมเมนต์นั้นจริง ๆ ซึ่งความรู้สึกมันต่างกันคนละเรื่องเลยครับ เอาล่ะ ทีนี้คำถามที่หลายคนน่าจะอยากรู้ก็คือ แล้วไอ้เบื้องหลังความสามารถในการอ่านใจลูกค้าได้ขนาดนี้เนี่ย มันมีกลไกหรือเทคโนโลยีอะไรทำงานอยู่กันแน่ จริง ๆ แล้วหัวใจของมันมีแค่ 3 ขั้นตอนหลัก ๆ นี่เองครับ คือ 1. เริ่มจากการเก็บข้อมูลทุกอย่างที่เราทิ้งร่องรอยเอาไว้บนโลกดิจิทัล 2. เอาข้อมูลมหาศาลนั่นนะมาให้ AI วิเคราะห์เพื่อหารูปแบบที่ซ่อนอยู่ และ 3. ก็คือการส่งคอนเทนต์ที่ใช่ ไปให้คนที่ใช่ ในเวลาที่ใช่แบบอัตโนมัติ ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเร็วมากครับ ฟังดูในทางทฤษฎีแล้วอาจจะยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่ งั้นเราลองไปดูตัวอย่างจากโลกจริงกันดีกว่า ว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกเนี่ยเขาใช้กลยุทธ์นี้กันได้โหดขนาดไหน เริ่มที่เจ้าแรกเลย Netflix ที่นี่ไม่ได้แค่แนะนำหนังที่เราน่าจะชอบนะครับ แต่ AI ของเขาเนี่ยลึกไปถึงขั้นเปลี่ยนภาพปกของหนังเรื่องเดียวกัน ให้มีเหมือนกันเลย อย่างเช่น ถ้าเราชอบดูหนังรัก ภาพปกของ Stranger Things ก็อาจจะเป็นรูปคู่รักในเรื่อง แต่ถ้าเราเป็นคอหนังสยองขวัญก็อาจจะเห็นเป็นรูปสัตว์ประหลาดแทน โอ้โห ละเอียดสุดๆ ไปเลยครับ ต่อมาจะขาดคนนี้ไปไม่ได้เลยครับ Amazon ตำนานแห่งการแนะนำสินค้า เคล็ดลับของเขาไม่ใช่แค่การดูว่าเราเคยซื้ออะไร แต่มันฉลาดกว่านั้นครับ ระบบจะไปวิเคราะห์ว่า คนที่มีพฤติกรรมคล้ายๆ เราเนี่ย พอซื้อของชิ้นนี้แล้ว เขาไปซื้ออะไรต่อ แล้วก็เอาของชิ้นนั้นแหละ มาโชว์ให้เราเห็นในทุกที่ ซึ่งมันก็ได้ผลดีซะด้วยสิครับ แล้วก็มาถึง Spotify กับเพลย์ลิสต์ในตำนานอย่าง Discover Weekly ที่เหมือนเป็นของขวัญพิเศษให้เราทุกสัปดาห์ AI ของเขาจะวิเคราะห์ทุกอย่างเลยครับ เพลงที่เราชอบฟัง เพลงที่เรากดข้าม เพื่อสร้างเพลย์ลิสต์ใหม่ 30 เพลงที่คาดว่าเราจะรัก ซึ่งมันก็แม่นซะด้วยสิครับ กลายเป็นว่าเราผูกพันกับแบรนด์นี้ไปโดยไม่รู้ตัวเลยครับ แต่แน่นอนครับเหรียญย่อมมี 2 ด้านเสมอ เทคโนโลยีที่ทรงพลังขนาดนี้ มันก็มีทั้งข้อดีและข้อที่ต้องระวังเหมือนกัน เรามาดูกันทั้งสองมุมเลยดีกว่าครับ เอาละครับมาดูด้านที่เป็นพลังของมันกันบ้าง คือประโยชน์ทางธุรกิจเนี่ยมันชัดเจนมากเลยนะครับ แล้วมันก็ตรงกับใจของผู้บริโภคยุคนี้สุดๆ มีข้อมูลจาก McKinsey เขาบอกไว้เลยนะว่า ลูกค้ากว่า 71%เนี่ยคาดหวังเลยนะครับว่าแบรนด์จะต้องมอบประสบการณ์ที่มันรู้ใจแบบนี้ให้ได้ ซึ่งพอทำได้แล้ว แน่นอนครับ ยอดขายก็พุ่ง ลูกค้าก็รักแบรนด์เรามากขึ้น แถมยังช่วยให้ทีมการตลาดทำงานได้ฉลาดขึ้นด้วย เรียกว่า win-win กันทุกฝ่ายเลย แต่ในอีกด้านหนึ่งมันก็มีความท้าทายที่เราต้องจัดการอย่างรอบคอบมากๆครับ เรื่องที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือความเป็นส่วนตัวของข้อมูล ต้องโปร่งใส ต้องได้รับความยินยอม แล้วก็ยังมีเรื่องของอคติในอัลกอริทึม และความรับผิดชอบของบริษัทต่อผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นโจทย์ที่ทุกแบรนด์ต้องให้ความสำคัญสูงสุด เพื่อสร้างความไว้วางใจจากลูกค้าครับ พอเรามองภาพรวมทั้งหมดแล้วก็จะเห็นได้ชัดเลยครับว่าไอ้เจ้า hyper personalization เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของอนาคตอันไกลโพ้นอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือสิ่งจำเป็นที่ธุรกิจต้องทำในวันนี้เลยครับ ผมว่านี่คือ keyword ที่สำคัญที่สุดเลยครับ ในยุคที่ลูกค้ามีตัวเลือกเยอะแยะเต็มไปหมด การตลาดแบบนี้ไม่ใช่ทางเลือกอีกแล้วครับ แต่มันคือการลงทุนครับ เป็นการลงทุนเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและยั่งยืนกับลูกค้าในระยะยาว และสุดท้ายมันก็มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ในวันที่เทคโนโลยีมันทำให้แบรนด์รู้จักเราได้ลึกซึ้ง บางทีอาจจะลึกกว่าเพื่อนสนิทของเราซะอีก แล้วเส้นแบ่งที่เหมาะสม ระหว่างการช่วยเหลือที่รู้ใจ กับการล้ำเส้นความเป็นส่วนตัว มันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่ครับ